สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Cza Zero ครับแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Plant vs Zombie part ที่ สิบสาม แล้วนะครับผมก็หลังจาก part ที่แล้วนะครับที่ผมหัวร้อนแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมเพิ่งแพ้มาเลยตั้งแต่เล่นเกมนี้มานะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแก้แค้นพวกซอมบี้มันนะครับผมอ่าเจอแน่อ่ามา โอเค มา อึบอึบอึบ อึบ มีตัวไหนที่ดีกว่านี้อีกไหม เออเออ โอเคมาลุยเจอกันหน่อย ไปเลย ไปเลย ไปเลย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  อืม เก็บ เก็บอืมรีบ รีบเลย อ่า เอาเททานตะวันรีบมา ซอมบี้ก็มาแล้ว อืม อืม จึ๊บแถวไหนดี พืชอยู่แถวนี้แล้วกัน อืม ตอนนี้ต้องรีบสร้างพวกตัวเก็บเงินเอาไว้ก่อน อืม อืม ยิ่งต้องรีบสร้างไว้เลยไม่งั้นเดี๋ยวช่วงหลังๆนี้จะหัวร้อนมากแล้วมันจะกดดันมากถ้าเกิดว่าพวกทานตะวันมันไม่พอแล้วมันแบบว่าผลิตเงินออกมาได้ไม่ทันตามที่เราต้องการอย่างเงี้ย อืม โอเค อ่า ที่สำคัญคือต้องมีเงินก่อนนะครับถึงจะทำอย่างอื่นได้คล่องตัวขึ้นไม่งั้นเราก็ <laughs> รู้เลยเดี๋ยวรู้เลย ตังค์ไม่มีแล้วทำอะไรไม่ได้นี่โคตรหัวร้อน ไอตัว เมดูซ่าเรียกว่าเป็นเหมือนเมดูซ่าแล้วกันก็เอาไว้ทำอันนี้แหละ มันเอาไว้ เอาไว้จัดการกับปลาโลมาโดยเฉพาะเลย อ่า โอเคเดี๋ยว ปึ๊บ อ่าโอเคมา ทานตะวันจะครบแถวแล้วเดี๋ยวต่อไปจะได้จัดการอย่างอื่นแล้ว เออ เดี๋ยวก่อน เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย เออ อันนั้นก็เดี๋ยวปล่อยให้มันเข้าไปเลยแล้วกัน ต้องคิดหาทางออกก่อนว่าจะจัดการกับไอ้พวกนี้ยังไง โอ้ยเราก็ยิงไม่ตายอีกนะ บ้าเอ้ย ดอกทานตะวันก็กากมาก โอเคมันมาแล้ว อืม อืม โอเคฮาเวฟรอบแรกผ่านไปแล้ว เสริมก่อน นั่นไง ยังไม่ทันไรเลยตัวน่ารำคาญก็มาอีกแล้ว อืม ช่วยกันยิง โอเค เดี๋ยวเก็บตังค์ไว้ก่อน อืม โอเค เรียบร้อย เอ่อ เติมแถวนี้ให้เต็มก่อน ไปเติม เสริมแนวป้องกัน โอเค เรียบร้อย แนวป้องกันก็แข็งใช้ได้พอสมควร ถ้าสร้างไอ้อันนั้นขึ้นมาได้ผมว่าก็น่าจะหายห่วงแล้วนะ ไอ้ตัวเทานัดอะไอ้วอลนัทตัวสูงๆอะ เอาไว้ใช้กัน แล้วก็แถวแรกก็โอเค แถวแรกก็เติมหนามไปสองช่อง แล้วก็เติมไฟเข้าไปอีก เวลามันยิงมาจะได้กลายเป็นกระสุนเพลิง เอาไว้ดักพวกมัน อ่ะ จัดการ เอ้ย ผิดที่ ผิดที่ เออ อย่างนี้แหละ อืม ระดมยิงมันเข้าไป เอาให้ตาย เอาให้ตาย โอเค เทานัดมา เสริมให้ครบ ฮักเวฟอีกรอบเหรอ โอเค เสริมตรงนี้ก่อน อันไหนที่มันได้ใช้เสริมไปก่อน อืม ทอนัดก็ยังไม่ได้เลย โอเค แนวป้องกันเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเติม เติมไม่ครบ เติมไม่ครบ เติมไม่หมด เติมไม่หมด โอเค ช่วยกันยิง จัดการเลย โอเค เรียบร้อยครับผม ประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราจะเริ่มแนวโต้กลับพวกมัน เราจะเริ่มดันพวกมันกลับบ้างแล้ว มันฝ่าเข้ามาไม่ได้แล้ว โอเค ยิงมันเลย สะใจ เอ้ย เอามันเลย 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 ยิงเป็นไฟใส่พวกมันไปเลย อ่า อย่างนี้แหละที่ผมต้องการ มาเลย ไม่กลัว โอเค เรียบร้อย เราก็จะมีไฟเอาไว้ใช้หมดทุกแถวแล้ว เพราะมันบุกเข้ามาไม่ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเอาตรงนี้ออกก่อน เอาตรงนี้ลงไปแทน ให้มันแข็งขึ้น มา ไม่กลัวหรอก โอเค ต่อถึงจะมีฮักเวฟมาผมก็ไม่กลัวแล้วนะครับผม อ่า เติมให้ครบ เติมไปให้หมด แนวป้องกันที่แข็งแกร่ง กำเนิดขึ้นแล้ว มาเลยฮักวงฮักเวฟอะไรกลัวที่ไหนมา อยากเจออยากเจอ มาโลด อืม เอาเลย มา เข้ามา เข้ามา เอ้ยในที่สุด ในที่สุด อืม มาเลย สบายเรียบร้อย โอ้ย กว่าจะได้ เลือดตาแทบกระเด็น เฮ้ย ฮัลโหล อืม เอ่อ เราได้ยินมาว่าคุณมีปาร์ตี้ในสระน้ำเหรอ เอ่อ เราคิดว่ามันน่าสนุกมาก ว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนุก อ่า ไลโอเวอร์ อะไรเนี่ย ซอมบี้มาส่งจดหมายมาหาเราว่า เออ ได้ยินข่าวได้ข่าวว่ามีปาร์ตี้สระน้ำเหรอ น่าสนุกดีนะ แค่นั้นเอง จ้ะ ก็ตามนั้นแหละจ้ะ แล้ว อ่า โอ้ เป็นเกมใหม่มาอีกแล้วนะครับผม แต่ก็ด่านนี้ก็เหมือนเดิมครับผมก็ต้องยากขึ้นเหมือนเดิมอยู่แล้ว เพราะมีฮักเวฟตั้งสามจุดนะครับผม ก็อย่างด่านที่แล้วที่เราเล่นมานะครับผม เราก็น่าจะรู้แล้วว่ามันยากขนาดไหน เพราะว่ามันน่ารำคาญมากเลยเวลาที่แบบว่า เอ่อ ต้องมาเจออะไรแบบนี้ ที่ว่าพวกมันมากันแบบไม่หยุดไม่หย่อนแล้วผมก็หัวร้อนนะครับผมเวลาเล่น อืม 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 ไม่มีตัวยิงมาอีกเลยเรื่องไอดีอ่ะ โอเค ยิงได้ทุกแนวแล้ว โอเค มา อืม โอเค เรียบร้อย อืม เติมแถวนี้ โอเค เติมครบทุกแถวเรียบร้อยแล้ว เติมเข้าไปอีก มาเลย เยอะแค่ไหนก็ไม่หวั่น เติมน้ำเข้าไปจึกๆ ไปเติม โอ้โห เยี่ยมมาก ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมจริงๆเลย อืม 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 มาเลยไม่กลัว อืม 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 โอเค เติมเข้าไป ยิง เติม เติม โอเค เรียบร้อยครับผม ไม่มีใครข้ามเข้ามาได้แล้ว ที่เหลือเราก็ยิงมันอย่างเดียว เติมแนวป้องกันตรงนี้อีก เรียบร้อย ดูซิจะทำอะไรได้ ตายซะ อืม มา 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 อยากลองเหมือนกันอย่างนี้นี่มา มา อยากดูเหมือนกันว่าจะขนาดไหนเชียว เข้ามาเลย เฮ้ย เฮ้ย ยิงออกไปเป็นไฟหมด เข้ามาดิ เข้ามาสิ เข้ามาสิ อืม สะใจมากๆครับเห็นแบบนี้เนี่ยสะใจ สะใจ อืม อืม อาร์คเวฟเหรอ โอ้ย มาเลยสบาย อืม สร้างอย่างนี้ก็ได้นี่ อืม อืม ดูซิว่าจะ ดูซิว่าจะบุกเข้ามาได้ไหม อ่ะ สร้างอีกนี่ อ่ะ ไหนอยากรู้เหลือเกินว่าจะบุกเข้ามาได้หรือเปล่า อืม นี่เติมเข้าไปอีกนี่ อ่ะ เนี่ย อ่ะ ดักเข้าไปอย่างนี้อีกเนี่ย อ่ะ ทำยังไง จะทำยังไงอ่ะ เข้ามาเลย เข้ามาเลยฮักเวฟสองก็ทำอะไรไม่ได้หรอก อ๋อ ไอ ไอหุ่นที่มันเหมือนเครื่องตัดหญ้า ไอตัวซอมบี้ที่มันเหมือนเครื่องตัดหญ้า มันก็จะเอาไว้แบบว่า ไถทางให้มันแบบว่าให้เราสร้างพืชไม่ได้นะครับผม อ๋อ อย่างนี้นี่เองเข้าใจละ โอเค ก็ถือว่าไม่มีอะไรนะครับผมก็ ข้ามข้ามแนวป้องกันเข้ามาไม่ได้หรอก อันนี้น่าจะเป็นแนวป้องกันที่ แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ผมเคยสร้างมาเลยมั้ง โอเค มา อ๋อ แล้วก็จะมีซอมบี้แบบว่าเข็นรถเข้ามา โอเค มา ตุ้ม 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 โอ้โห มันมากสะใจ เก็บเงินได้อื้อซ่า ไหน ใครจะมาอีก มาสิ ไหนดูซิถ้าเอาพริกมาอย่างนี้ อ๋อ พอเอาพริกมามันก็จะช่วยทำลายอันนั้นออกไปให้นะครับ อ่ะ เติมอีก เติมอีก เติมเข้าไป มีตรงไหนเติม เติมให้หมด เออ เออ อืม เราไม่ต้องทำอะไรแล้ว เราเก็บตังค์อย่างเดียว อ่า ตึง พืชชนิดใหม่ เหมือนจะเป็นเห็ดน้ำ <laughs> ซีชรูมนั่นไงเห็ดน้ำจริงๆด้วย เห็ดทะเล Aquatic plant that shoot shot ranger shot ranger spore โอเค ยิงสปอร์ในระยะใกล้นะครับผมก็จะเหมือนกับเห็ดสีม่วง ไอ้ตัวนี้ก็จะเหมือนเห็ดฟรีนะครับผมที่เราที่ผมได้เล่นไปนะครับผม โอเค ก็คือเหมือนเป็นเห็ดฟรีนั่นเองที่ใช้ในตอนกลางวัน โอเคครับผมสำหรับ part นี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ใครมีความคิดเห็นยังไงใส่ลงไปที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม ดูคลิปอยู่แล้วอย่าลืมทำการบ้านแล้วก็ทำสิ่งที่สำคัญด้วย ก่อนจากกันฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับผม ก็เอาไว้เจอกันใหม่ใน part ถัดไปแล้วกันนะครับผม วันนี้ผม Cza Zero ขอตัวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ